อ่ะข้าวพองสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีเวยลุง
อ่ะน้องเนย
อืมคุณค่ะ
สบายดี
อืมแต่ลุง
อืมอันนี้เลย
สวัสดีป่าลุงติดเล็บ
พี่เลี้ยว
เล็บ
พี่น้องเห็นเด็กๆเขาเอากันข้าวพองสิไปโรงเรียนบ่
อืม
ไปนำเอ้ยแมม
โดยสิ โดยสิ
โดยค่ะ
เลยค่ะ
โดยค่ะ
นางเนยได้ค่ะดู
ค่ะ
อันนั้นน่ะเป็นคือกันไปโรงเรียนห้องอนอนุบาลเนาะอนุบาลบ่
โดยเออโดยสิ
ไปอนุบาลก่อนเพราะว่าเตรียมเขาปหนึ่งเนาะคือเตรียมอนุบาลน้องเนยได้สิไปบ่สิไปเรียนน้องหนังสืออยู่
โดย
คือไปก็ยากเนาะ
เนี่ยคันเฮียนลังซื้อบ่เป็นแหละ
ไปกับพ่อกะไปนำเฮาสมาไปส่ง
สิเฮียน
อืมคำพ้องยังว่ามีเอ่ยแมม
ห้ามบ่มีปึ้มและ
อืมกับไอ้โมไปส่ง
เอ่ยโม ไปส่ง
ไปส่งไปหับ
แล้วน้องเนยน่ะ
ห้ามบ่มีปึ้ม
เฮาบ่มีปื้ม
เสือเอา
ห้ามบ่มีเงิน
ถามอีรอยไปถามแม่ก่อน แล้วก็ขี่รถถีบหน่อยได้ไป แม่ใส่เขาอยู่บ่เนาะ
ให้เขา
จักปีแหละ
สองปี
เนยกับคำพ้องไปเกิดก่อนกันซะนะ
ช่องปีเข้าบ่หับ บอกพ้องบอกพ้องสี่ปีแหละ
แม่ห้อง
อีเดือนห้าก็สาม
สิได้เรีย
ห้าเขาบอหยัง
ปี บอกพ้องกะ อีเนยก็สามปีปลาย
อืม
พ้องสี่ปีปลายแหละ ของเดือนแปดเด้มันสี่ปี
อ่าอันแม่มห้องมห้องปใดปหา
ปหนึ่ง
มหนึ่งแล้วบ่
อืม
บ้าโทน้องน้องแม่มเข้าห้องมหนึ่งเลยอายุจักปี
กันนะบอกสิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีเข้าห้องมหนึ่งเฮายังอยู่ห้องปหาอยู่สิบเอ็ดปีนะอลิดอลิดได้สะห้องปหาได้เนาะ
อ่ะไปหาสิบเอ็ดปี
กับน้องเดือนพี่น้อง
สิบเอ็ดปี
กำลังเตรียมจะเปิดโรงเรียนเพราะว่าเขาเจ้าย้ายคนออกไปแล้วเลยเนาะจากกันนะ
โรงเรียน
จากโรงเรียนโรงเรียน ก็ปล่อยไปเบิดแล้ว
อย่าเฮ็ด
ไอ้แม่มก็จะไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็น้องเนย น้องเนยคงยังไม่ได้ไปพี่น้อง
ไป
ไปอยุ
แค่สามปีนะเขาให้ไปให้เขาอืมสามปี
สามปีแล้ว อืมหนูจักความแล้วทีนี้ก็คำพอง
เขาพ้องอ่ะ
คำพองสี่ปีเลย
อ่าน พ้อง อ่านนับเลขแล้วหอสิบนับอยู่
สองสามสี่
หนึ่งก่อน
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้า
เจ้า
เศร้า
เก้า
อืม
เก้าเอ็ด
อืม เช้าเอ็ดก็ยังได้เช้าเอ็ดและเช้าหยังบัดนี้
สอง
สอง
เช้าหยัง
หนึ่งเด้นะว่าสิบเร็ว
อ่ะน้องเนยบ้าง
สอง
หนึ่งก่อน
หนึ่ง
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 แล้วก็สอง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
อันดับเองดูบัดนี้ให้ปอย
นับเองอยู่บ่นี่นับบ่เป็น
โอ้ยฉันบ่พาไปโรงเรียนได้บ่ซื้อปื้มน้อยให้ได้
สิบ
หนึ่งก่อน
หนึ่งก่อน
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสี่
หก
น่ะอ่ะน้องเนยบ้างให้น้องเนยนับดู
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอะยังบัดนี้
ห้า
อ้าว
หกหก
หนึ่งกับสองหรือว่า
หนึ่งกับสองหนึ่งสอง
อืม
บอก
หนึ่งกับสี่
หนึ่งสาม
สาม
หนึ่งสามสาม
สามอันนี้กะ
สี่ห้า
สี่ก่อน
สี่
ว่าห้าเลยนี่
ห้า
ฝึกซ้อนก็พอได้
หก
ห้าแล้วก็หก
หก หก
อืม แล้วก็
อืม
หก
เจ็ดวันนี้
แล้วเจ็ดเจ็ด
แล้วก็แปด
แล้วก็แปด
แล้วก็เก้า
แล้วก็เก้า
แล้วก็สิบ
แล้วก็สิบ
แล้วก็สิบเอ็ด
แล้วก็สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
จบ
จบแล้ว <laughs> มาทำอะไรแล้วเช้า
เอาหาเช้าก่อนสิบสอง
อ่ะอีนี่นะเป็น
สิบสอง
อ่ะ
สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สิบสี่
สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเอ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
เจ้า
สาม
เออ
หนึ่งดูหนึ่งหอชิบเบิ่งดูให้ปลาลุงเบิ่ง
หนึ่งวัดหากะดี
อืม
เร็ว
เขาไปอย่างไปน้ำมีนุ้ย
หนึ่งก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอะไรหยังบัดนี้
หนึ่งกับห้า
อีหยังนี่
เดี๋ยวนี่
อีหยัง
ยัง
ห้า
บ่แม่น
นี่ อันนี้นี่สองนิ้วนี่จักอัน
อืม
สองหนึ่งตัวนี้ยังหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
ตัวนี้
สี
สอง่
สองสอง
สอง อันยกมือมาหานิ้วก่อนแม่มช้อนดู
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ตัวนี้สาม
สาม
นี่นี่โป้ที่ตัวหนึ่ง
อืมนิ้วสี่ตัวสอง
นี่เด้ นี่เด้เฮาทาเอานี่
เออเออ
เออโดย
นิ้วหนึ่งนี่แบมือหนึ่งสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองนี่
สอง
สองนิ้วสี่
เบิ้งนี่
เบิ่งนะ
สามนี่ นี่สามตัวนี้
อืม
สาม
สี่ตัวนี้
สี
ตัว่นี้ห้าเบมือออกมาตัวนี้หกตัวนี้
ห้า หก
ตัวนี้
แปด
เจ็ด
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 อืม
ตัวนี้
ห้า
บ่เว้าอีหยังเมื่อ
แปด
แปด
กี้นี่แปด
แปด
แปด
อืม
ต้นแปดเลยเอียง
หก
เก้า
เก้า
เก้าแล้วยัง
เก้าเลย
สิบ
เออ
เอออ่ะนับเองมาดินับเองมาดิอ่ะ
แบมือออกมาเบิดนี่
อ่ะนับเองมาดิ
นับอยู่
เอาเอาที่เทือละขางก่อนเออทางนี้ก็
หนึ่ง
เออหนึ่ง
เออ
สอง
เออ
สอง
นับอีก
ห้า
บอ
สาม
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 อืม
สามอีหยัง
สิบเอ็ด
บอ
สี่สี่
สี่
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 ตัวอีหยัง นี่เออ
ห้า
เออฮะเออ
มานับอีกตัวนี้
สอง
หนึ่งหก
บอ
หก
อืม
เจ็ด
เออ
เออ
เอ็ด
แปด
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 แปดอะไรยัง
สอง
เก้า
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 อีหยังเก้าเลย
เก้าอะไรยัง
สิบ
เออ
สิบเออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ ได้หาตัว
ห้าวได้วันนี้
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเนยเป็นก่อนเดี๋ยวคำพองทีหลังอ่าน้องเนยนับอีกรอบนึงหนึงเดี๋ยวคำพอง
สอง
หนึ่งก่อน
หนึ่งก้อนเริ่มหนึ่ง
สี่
อ้าววังกี้นี่เด้ว่าอีไรว่าแนวใดตอนจำอิดนั่น
บอ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอะไรยัง
สอง
เออสองเลย
ห้า
สาม
บอ
สาม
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 สี่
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 อีอีไรว่าอิหยังวังกี้นี่
ห้า
เออ
เออ เอาตัวนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเก่งแล้ว
มักกะบกนะเด้เขาเอายังเขาเอาอันเลขยังเลขยังมักกะบกนะ
สอง สี่
หกหกสี่เออ
หก
หก
สอง
เจ็ด
เจ็ด
เลขยังเจ็ดเลยแปดลงสี่
ปอ
เออแปด
เออ เอออิหยังวะนี่
กอ
สิบ
กอ
เก้า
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 กอเก้า
เออ อิหยังนี่
สอง
สิบ
สอ
สิบอืม
เออคำพองดิได้มึงดูค่ะยังเริ่มยังก่อน
ห้า
บอ
หนึ่ง
เริ่ม
หนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สอง
อย่าปากมันอย่าบอกมัน
อ่าอย่าบอก
สอง
อ่า
สี่
เฮ้ยอย่าบอก
อ่า สี่
สี่
อ้าวผิดแล้ว
สาม
สาม
นับไป
เออ อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่น้องเนยผ่านบอกเด้อ
อย่าปาก
เออให้น้องคำพอง
นับ
หก
โบแมนเริ่ม
หนึ่งก่อน
เริ่ม
หนึ่ง
หนึ่ง
เออหนึ่ง
สอง
อ่าบอกอ่าอ่าคำพองบอกหนึ่งอะไรยัง
สี่
โบแมน
สองดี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 
ห้า
โบแมน
สอง
ให้เอาแม่มซ้อนก่อนอ่ะเอาแม่มซ้อนก่อน
มาแบมือมา
สอง สอง
นี่สี่นิ้วสี่เอาสี่ออกมาให้นะนี่ เออหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
แบะออกมาตัวนี้ ตัวนี้สี่หก
หกหก
หก เจ็ด
อืม
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
อืม
สิบ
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 อ่ะนับเองมาดินับเอง
สิบ นับเอง
นับเองแล้วบาทนี่
ให้เนย
แต่หนึ่งไปเฮ้อมายังระบบได้อีเนยที่ได้แล้ว
กัน
นับ เร็ว
อ่ะเริ่มเริ่ม
เริ่มนิ้วโป้ก่อน
เริ่ม เริ่มยัง นับยังก่อน
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
เออยังเมื่อกี้
หก
บ่แมน
สอง
สอง
อืมช่องอะไรยัง
เนี่ยนี่ห้อง
จักนิ้วจักนิ้วนับมึงดู
นี่
เออ นิ้วน่ะบ่แมน
ห้า
บัวแมนนี่
จักนิ้วนี่
หก
นับเอานี่
หก
นับเอานี่
หก
นับอยู่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อันนี้เอียงอันที่เอียงสาม
ช่องอะไรยัง
สาม
เอ
เออ
อ
อันนี้ดิ
อ่านใกล้กับหาเด้นี่เด้นี่หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
นับอยู่
สอง
วนี่นับเลยนี่
นั่นเอ้ยแม่มนั่น
ตัวนี้ยัง
อยาก
สองตัวนี้นั่น ตัวนี้นะสอง
สอง
อืม
เลี้ยวมาเขาไม่อยากเป็น
เอาสิบ่เป็น
เอิ่มนับบ่ต้องนับมือ นับลาวเลยโลด
อืมไล่
เดี๋ยวค่ะ
หนึ่งสองสาม
น่ะ
แปดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไหม นับนับหลัดเอาไหมหนึ่งก่อน
ห้า หก
หนึ่ง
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 หนึ่งอะไรยังบัดนี้
หนึ่งละห้า
บ่แม่น
เก้าไป
สองหนึ่งและสองนับโปซี่อยู่
อ่ะน้องเนยบ้างอ่ะน้องเนยบัดนี้
โปซี่ โปซี่น้องเบิง
ดูชี่
โปก่อนได้โป
โป้
เราเอง โป
สอง
โป
โป้
เบอร์
ซี่
สี่
กลาง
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 นาง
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 ก้อย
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 เออ
พ่องนับพ่อกูต้องบอกมันยังเป็นพ่องแบะมานี่
นาง นาง
เอานี่โปก่อนยัง
ก้อย
นาว
โป
โบ
โอ้ยตอนน่ะอยู่เฮือนน่ะได้ได้
โบ ก้อย
โปโปซี่
บ่แม่น
โบซี่
อืม
กลางนางก้อย
กลางนางก้อย
เอามาอีเนี่ยนี่ ตัวนี้นะท้องปึกหัวมึงนั่น
อ่ะเนยนับ
ตัวนี้โป
โป้
เบอร์
ซี่
นิ้วชี้
นี่
อืมนิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นิ้วนาง
นิ้วนาง
นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
อ่านับไม้บัดนี้นับเองบัดนี้
นิ้วก้อย
เออ นิ้วก้อย
เออ นั่ง
นิ้วนาง
อืม
กลาง
นิ้วกลาง
นี่ยังเฮาเห็ดแนวนี้เด้เฮาเห็ดแนวนี้
นี่
เขาเอิ้นหยังสีนี่แนวนี้นี่เอ้ยเห็ดหยังบอกพอง
นี่
อืม
เออ
จี้
เออซี่
เออสี่
นี่โป๊ะ
โป้
โป๊ะนางนางก้อย
เออ โบนักนักคอย
อ่านับหนึ่งไม้ด้วยน้องเนย
โป๊ะนางนางก้อย
นับหนึ่งไม้ดู
ก้อย
เออ
นั่ง
นาง
ยังมึงอยู่ยังมึงอยู่กลางหรือมึงอยู่ขอบ
อืม
อยู่กลาง
กลางเออฉลาดได้
เออกลาง สิอยู่นี่นี่เขาเห็ดเห็ด
นิ้วชี้
ยัง เออ
อืม
นิ้วยังนิ้วโป้นี่นิ้วยัง
นิ้วโป้
เอ
อืมเออ
อ
นับหนึ่งดูบัดนี้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
เออเก่ง
ห้าอะไรยังบัดนี้
หก
เออหกอะไรยัง
เอ็ด
เจ็ด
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 มึงไปยังพอง
เจ็ดอะไรยังแปด
เจ็ด แปด
กอกอยัง
ก็เขาโรงเรียน
เรื่องข้อเขาเนี่ย
กอเก้า กอเก้าอ๋อแม่นบ่แม่นอยู่เก้า
ก็เก้าก็สี่
กอเก้า
ก็เก้า
สิบ
สิบ
อืม
เอ็ด
แล้วสอนน้องเนยเดี๋ยวมื้อหน้าจะซื้อปึ้งมาให้เขียนบัดนี้เขียนเลขหนึ่งเลขสองเบิ่งก่อน
สอง
มึงไปยังพอง มา
ซื้อมึงปึ้งกับซอมาแล้วเนี่ยนี่
มา อย่าเหตุ
ไปซื้อกระดานบ่
นี่
กระ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ใจดีป่าลุง
ไอ้ป่าลุง
บ๊ายบายด้วยคำพอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สบายดีป่าลุง
น้องเนยเลยขอบใจปลาลุงก่อน
ขอบใจป่าลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
นั่น
สวัสดีครับบางสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ นั่นเราเป็นแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย